ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ ช่องอิสานเดนมาร์กก็ได้มีโอกาสมาทำบุญอีกแล้วนะคะ พอดีว่าที่วัดไทยนะคะ จัดงานบุญนะคะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาแล้วก็ เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องตามไปดูบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ
นี่หล่ะกราบพระบ่ลูกนี่หล่ะกราบพระบ่ อ๋อเพิ่นนอน
ค่ะหลังจากที่เข้าไปกราบพระรับพรแล้วก็ถวายสังฆทานแล้วนะคะ พี่น้องก็ออกมาดูอาหารที่คนทำมาร่วมทำบุญกันนะคะ เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ
ยังไม่เห็นยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่ดู อย่าเว้นลิบๆ
Hvem er det til?
Til Munk først, og så også bagefter, ikke også?
ส่วนชุดข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนก็มีให้ไว้บูชานะคะ ชุดสังฆทานก็จะมีพี่คนไทยนะคะ คอยจัดเตรียมเป็นชุดๆนะคะ เอาไว้สำหรับคนที่อยากจะเอาไปถวายพระนะคะ พี่น้อง
ฮะ ตั้งแถวเหรอ เอาไปใส่บาตร
ค่ะพี่น้องก็วันนี้นะคะ มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่สองสาวจะได้ร่วมตักบาตรนะคะ พี่น้อง
Jeg kan tage den sidste.
เตรียมจะใส่บาตรแอนย่าเตรียมจะใส่บาตรโอเค พอแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวหลวงพ่อมาแอนย่าก็ใส่บาตรนะ
ใส่บาตรแล้วยิ้มด้วยนะคะ
เอาฟายาใส่บาตรฟายาใส่บาตรใส่ลูกใส่
ยิ้มด้วยนะคะ
เอาหลวงพ่อใส่ เอาฟายาใส่เร็วๆไฟ
สองสาววันนี้นะคะ ไม่งอแงเลยนะคะ นั่งฟังพระรับพรรับน้ำมนต์ได้เป็นอย่างดีนะคะ งานนี้นะคะ ท่านหลวงพ่อสมศักดิ์ท่านก็จะมีคอยเล่าประวัติวันอาสาฬหบูชาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แอนยาก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างมากเลยค่ะ
นะคะเราตามหลวงพ่อท่านไปเวียนเทียนนะคะ3 รอบ ไป
เดี๋ยวตัดตัวนี้ออก
เวียนเทียน
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆของพวกเรานะคะ พี่น้องที่เมืองไทยเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครได้ไปวัดทำบุญก็ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปก็มาสาธุบุญด้วยกันวันนี้นะคะ พี่น้อง และก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องงดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหมคะ ค่ะพวกเราก็หลังจากที่ไปวัดแล้วก็กลับมาถึงบ้านพายายมาเก็บผักนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นยายก็กลับบ้านค่ะ
ไปไปไปเก็บผักเก็บ
Ja, ja. เอาคันนิ้วอ่ะ
ไม่เป็นไรมนพักเอาก็ได้ พักเอากันได้ นี่นะคะ พี่น้องแขนงคะน้า เดี๋ยวนะ อือฮึ เอาเห็ดที่ดีเนาะอาหาร อะไรนะ
Jeg skal give brød til hønsene.
โอเค
Nej, det kan de ikke bide af. Jeg tager noget blødere. Sådan noget blødere. Det her.
ย่าเอาข้างล่างได้ไหมเอาเข้าข้างล่างได้ไหมเขาจะได้กินได้นี่ โยนขังเครื่องก็ได้ต้นย่า <laughs>
Vil du også prøve?
โอเคให้แม่ โอเค
Det er sådan noget.
นี่เอามันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมนี่
Jo, de kan hugge igen.
อ่ะ เอากันมาเร็ว
Mor, det er den der, der næsten aldrig får noget.
เนาะถ้างั้นก็ทำอย่างนี้เอาโยนไปเลยลูกอ่ะโยนไปเลย อ่ะ โยนเข้าไปข้างในเลยก็ได้ลูก
Nu kommer den, nu kommer den. Ikke mere, ikke mere.
ไอ้เนี่ยเบิ้งแมวก็กินขนมปังมา ไอ้เนี่ยดูสิแมวก็กินขนมปัง เนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอิสานเดนมาร์กนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่พวกเราไปวัดทำบุญในวันเข้าพรรษาอาสาฬหบูชาแล้วนะคะ พี่น้องก็คือวันเข้าพรรษาด้วย แล้วก็เป็นวันอาสาฬหบูชาด้วยนะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะ ก็ทางวัดก็มีงานค่ะ ก็วันนี้มีคนไทยไปมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคุณยายไปด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ป๋าเขาบอกว่าได้เวลาเก็บกระเทียมนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดู อันนี้หัวกระเทียมที่ปลูกไว้นะคะ พี่น้องหัวใหญ่มากนะคะป๋าเขาบอกว่าอยากจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ พี่น้องไว้ปลูกที่อื่นไว้ปลูกอย่างอื่นหรือไม่ก็ทำอย่างอื่นนะคะ ก็วันนี้ก็เลยได้เวลามาถอนกระเทียมนะคะ พี่น้อง หัวใหญ่มากนะคะ อันอยากกระเทียมไงบอไปอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Hvad skal du lave i dag?
Skal hive hvidløg op.
Hvorfor det?
Fordi de skal op nu.
Hvorfor?
Så skal de bare.
Nå, hvad skal du lave bagefter?
Så skal de hen og ligge under.
Okay.
De tørre.
Har du brug for hjælp?
Ja, ja.
โอเค งั้นทุกคนไปช่วยฝาเร็วๆ
Men jeg skal nok hive op. Fordi
Er det hårdt?
Ja, men jeg skal passe på, ikke de knækker ned i.
เอ้ย เด็กๆถึง เด็กๆช่วยถอนไม่ได้ เพราะว่ามันแน่นเลย มันดิน โอ้ย
Bare lidt bedre. Nu er der sygt
Ej. Så det er, så knækker de af.
Så vi skal finde et eller andet.
Jeg kan slet ikke jage noget ned. Og så vi er nødt til at
ดินแข็งพี่น้องดินแข็ง
Så jeg ved til
Må jeg prøve?
อีหลาอีหลาดึงก็ได้ดอกลูกโอ้ย มันดึงแข็งอ่ะ
Det eneste kommer også med.
Prøve.
อ๋อ มันดินแข็ง ไหนดึงได้ไหมเนี่ย ได้เหรอ คือเก่งแท้ เก่งจังเลย นี่ลาดึงได้ปะ <laughs> เป็นยังอ่ะ เป็นไรอ่ะ
Min mave.
เป็นยังไงอ่ะลูก อ๋อ อันไหนที่มันแน่นเกินไปถ้า de for hårdt อันเนี้ยก็ไม่ต้องดึงนะลูกนะ โอเค ขนาดฝายังดึงไม่ได้เลยอ่ะ แพรกินไอติมใกล้เสร็จยังคะ กินด้วยได้ไหมอ่ะ
Jeg kan godt. Jeg hiver ikke. Far kan mange. Åh.
Skal jeg hjælpe dig?
อ่ะได้แล้ว
Ej, det knebet.
อุ้ยฟ้า ต้องเอาอะไร พริก
Det sidder jo sådan her.
Gør ondt?
Det er ondt i vattarmen.
Nej, det gør ondt i maven.
Ja. Så.
Så jeg lige se.
กระเทียม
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 กระเทียม <laughs> เดี๋ยว
Det skal nok passe.
det skal nok passe มาแล้วเหรอเนี่ยคนฝายอะจะช่วยฝาไหมหนูไปไหนมาหนูไปกินไอติมมาเหรออ๋อกินอิ่มแล้วหนูก็มาช่วยค่ะดึงไม่ได้หรอกลูก
Jeg vil hellere en lille.
อินลีแล้วเหรอลูกไปดึงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืดอืดเอามาตากแห้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะพี่น้องส่วนหนึ่งถ้ามันยังไม่แห้งมากมันก็จะเอาไปทำกระเทียมดองนะคะน้ำกระเทียมดองนะคะพี่น้องจะทำอะไรอะลูก
Mor, er Anja indenfor?
ไม่ได้อยู่นะพี่ธัญญาไม่ได้อยู่นะ
Spis herude. Jeg vil gerne. Jeg vil så gerne.
นั่งดีๆอย่ามาใกล้มีดอย่ามาใกล้มีดอย่ามาใกล้มีดนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆ
Skal vi så spise herude?
หอมดูสิหอมไหมหอมไหม <laughs> เป็นยังไงหอมไหม
Ja.
หอมมากใครดูสิกระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียมหอมมาก
คิดโปรแกรมค่ะ
ค่ะ
กระเทียม
กระเทียม
หอมมากค่ะ
หอมมากค่ะ กระเทียม
อ๋อ
หอมมากค่ะ กระเทียม นั่นกินนู้
หอมมากค่ะ
โอเคกระเทียมหอมมากค่ะ
ซัน Sit pænt. Ikke sådan, sit pænt.
หอมมากค่ะ
กระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียมหอมมากค่ะ
En gang til.
กระเทียมหอมมากค่ะ
โอเค
Må jeg sige det?
กระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียมหอ มมาก ค่ะ
Må jeg have?
มัว
เนี่ย
กระเทียมหอมมากค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยพูดอันนี้พูดชัดมากเลยอะเหรอ
เอ้ย
ออสไฟออสพูดชัดกระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียมหอมมากค่ะ
Det er ikke กระเทียม
ตีกชาเทียมไฟอะตีกระเทียม
กระเทียม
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 ฮะ
กระเทียม
เออพูดใหม่สิคะกระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียมหอมมากค่ะ
กระเทียม
อายาอายาเก่งมากเอาปรบมือให้ไฟยาหน่อยค่ะ เย้ กระเทียมหอมมากค่ะ ไฟพูดอีกทีได้ ไหม
Skal jeg sige det med tre?
อืม
กระเทียมหอมมากค่ะ
ฮะ
Nej, man skal gøre det her. Tæt på.
กระเทียมหอมมากค่ะ
เอาไฟยาเหรอลูก พี่เนี่ยพูดชัดมาก
Jeg ved ikke.
กระเทียม
กระเทียมหอม
เยี่ ย
หอม
มากค่ะ
มากค่ะ
เยี่ย
Forfra.
เก่งแล้ว
กระเทียมหอมมากค่ะ
อ่ะโอเคเนี่ยไปปิด
Nej, jeg ved.
วิดีโอให้